ไม่รู้ว่าเป็นโพรงรังต่อหรือเปล่านะครับ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆ น่าจะเคยเป็นรังต่อหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เหมือนมีอะไรอยู่ข้างใน อยู่คนละฝั่ง มีคลอง รังต่อหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจนะ อยู่กลางป่านะ